อ่ะต่อค่ะ เรื่องที่ 2 ที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องกลุ่มของคำกริยา เมื่อกี้บอกแล้ว กลุ่มของคำกริยาเนี่ยมีอยู่ 3 กลุ่ม กลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 เลยง่าย ๆ ดีนะคะ เราจำเป็นต้องท่องไหมว่ากลุ่ม 1 มีทั้งหมดกี่ตัวนั่งท่องไปอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ต้องก็ได้นะคะ กลุ่ม 2 มีกี่ตัวไม่ต้องท่องก็ได้ เราใช้วิธีการดูจาก กลุ่ม 1เขาบอกว่าเราดูจากหน้า ます ลูก ถ้าหน้า ます เป็นเสียงในแถวอิ ถ้าหน้า ます เป็นเสียงในแถวอินะ ก็ถือว่าเป็นกลุ่ม 1 อิเนี่ยไม่ใช่อิตัวเดียว แถวอิเนี่ยหมายความว่าไอสระอิทั้งหลายแหละลูกอิคิกิชิจินิบิมิริพวกนี้นะคะ ก็คือถือว่าเป็นกลุ่มหนึ่งหมด โอเคไหมเดี๋ยวเอาง่ายๆก่อนนะ ช้าๆชัดๆไปด้วยกันนะลูก กลุ่มหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นตัวของคำกริยาตัวคำกริยาตัวที่หน้า ます เนี่ยมันเป็นเสียงในแถวอิ เสียงในแถวอิคือสระอิทั้งหมด ที่วงเล็บเอาไว้นะคะ ถ้าหน้า ます เป็นตัวเหล่านี้ถือว่าเป็นกลุ่มหนึ่งเลย โอเคไหมเอาง่ายๆสั้นๆก่อนนะ ส่วนกลุ่ม2ดูที่หน้า ます เหมือนกันลูก กลุ่ม 2 ดูที่หน้า ます เหมือนกัน แต่จะเป็นเสียงในแถว เอนะจ๊ะ เสียงในแถวเอ เสียงในแถวเอไม่ได้หมายความว่าเอตัวเดียวนะ เอเคเกเซเทเนเบเมเล ถ้าเป็นคำพวกนี้ก็ถือว่าอยู่กลุ่ม 2 ง่ายวะเออง่ายอ่ะ อีกลุ่ม 1 เอกลุ่ม 2 หน้ามัดนะหน้ามัสหน้ามัดอีกกลุ่ม 1 เอกลุ่ม 2 ง่ายปะเออนะคะ ส่วนกลุ่ม 3เนี่ยจะมีคำว่าคิมัสซึ่งแปลว่ามา กับชิมัสที่แปลว่าทำ โอเคนะ เอาใหม่ทวนใหม่ช้าๆชัดๆมีแค่นี้เอง เออมีแค่นี้เอง อย่าไปทำให้เรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก เอาง่ายๆนะคะคำกริยาในภาษาญี่ปุ่นนะคะคำกริยาในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแต่ละคำมันจะมีกลุ่มของมัน มันจะอยู่กลุ่มของมัน อาจจะเป็นกลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 นี่แหละ เราไม่จำเป็นต้องท่องหรอก เราก็ดูเลย ดูที่ คำกริยาตัวนั้น ดูตรงไหน กลุ่ม 1 จะเป็นตัวที่หน้า ます อยู่ เป็นเสียงในแถวอี โอเคไหมกลุ่ม 2 หน้า ます เป็นเสียงแถวเอกลุ่ม 3 มีคิมัสมากับชิมัสทำแค่นี้เอง ง่ายไหมเคลียร์ไหม <coughs> ยกตัวอย่างให้ก็ได้ ยกตัวอย่างให้ คำว่าฮัตาราคิมัส ฮัตาราคิมัสเรียนกันไปแล้วในครั้งที่แล้วฮัตาราคิมัสหมายความว่าทำงานเนาะ ฮัตาราคิมัสทำงาน หนูดูที่หน้า ます ลูกเซขีดเส้นไว้ให้ หน้า ます มันเป็นคิใช่ปะ มันเป็นเสียงสระอิแสดงว่ากลุ่ม 1 ตัวนี้อยู่กลุ่ม 1 โอเคปะฮัตาราคิมัสถามว่าฮัตาราคิมัสอยู่กลุ่มไหน กลุ่ม 1 นะจ๊ะ อีกตัวหนึ่งคำว่าฮานาชิมัสฮานาชิมัสหมายความว่า พูดคุยนะคะ ฮานาชิมัสพูดคุย หนูจะรู้ได้ยังไงว่าฮานาชิมัสตัวเนี้ยมันอยู่กลุ่มไหน วิธีการดูก็คือดูที่หน้ามัส หน้ามัสเป็นชิ ซึ่งเป็นเสียงในแถวอีเห็นไหมชิตัวนี้ แสดงว่าตัวฮานาชิมัสก็เป็นกริยากลุ่ม 1 นั่นเอง โอเคปะยกตัวอย่างอีกอันนึง กลุ่ม 2 ทาเบมัสโอเคไหมถ้าหนูเจอทาเบมัสหนูดูหน้ามัส หน้ามัสเป็นเบถูกไหมลูก หน้ามัสเป็นเบสระเอะนี่หว่า เฮ้ยสระเอะกลุ่ม 2 เลย เพราะฉะนั้นทาเบมัสอยู่กลุ่มไหนตอบ 2 เนาะ อีกตัวหนึ่งไม่ต้องสนใจนะคะว่าหน้ามัส เอาแค่หน้ามัสตัวเดียว ที่เหลือมันจะเหลือกี่ตัวปล่อยมันไป มันข้างหน้ามันจะมีสักกี่ตัวปล่อยมัน เราสนใจแค่ตัวหน้ามัสตัวเดียว เนมัสอย่างเงี้ย เราก็ดูที่หน้ามัสสิ หน้ามัสก็คือเนใช่ไหมข้างหน้ามันไม่มีอะไรเหลือแล้วไม่ต้องไปกังวลมันลูกปล่อยมันไป เราดูหน้ามัสตัวเดียว เนมัสแปลว่านอนเนาะ เนมัสแปลว่านอน หน้ามัสเป็นสระเอะ เนใช่ป่ะ นอเอเน <laughs> เป็นเอะ เสียงเอะก็แสดงว่ามันอยู่กลุ่ม 2 ง่ายปะแค่ดูแค่หน้ามัสเท่านั้นเอง สระอิกลุ่ม 1 สระเอะกลุ่ม 2 โอเคปะ นะคะ และในกลุ่ม 2 จะมียกเว้นบางตัวนะคะ ยกเว้นคืออย่างนี้ มันก็เหมือนกับเวลาเราแยกผู้หญิงผู้ชายอะ ใช่ปะ มนุษย์เรามี2เพศใช่ปะเพศหญิงกับเพศชาย แต่บางทีอะมันก็จะมีแบบ เกิดเป็นผู้หญิงแต่ใจเป็นผู้ชาย เกิดเป็นผู้ชายใจเป็นผู้หญิงก็มีใช่ป่ะ มันก็ต้องมีข้อยกเว้นกันบ้างใช่ป่ะ มนุษย์เรายังมีข้อยกเว้นเลยใช่ไหม นับภาษาอะไรกับไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นที่มันมีข้อยกเว้นเยอะ อ่ะ อันนี้นะคะก็คือข้อยกเว้นของ ในกลุ่ม 2 ในกลุ่ม 2 ที่เมื่อกี้เราตกลงกันว่าในกลุ่ม 2 หน้ามัสจะเป็นเสียงเอใช่ป่ะ แต่บางตัวเป็นเสียงอีก็ถือว่าอยู่กลุ่ม 2 ด้วย วงเล็บดูในตาราง 1 ตาราง 1 จะอยู่อีกหน้าต่อไปนะคะ ตรงนี้ติดเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยว <laughs> มาเคลียร์กันว่า เฮ้ย มันมีอะไรบ้างล่ะ ที่เสียงเป็นเสียงอี แต่ถือว่าอยู่ในกลุ่ม 2 โอเคนะ ต่อไป ในกลุ่ม 3 ในกลุ่ม 3 นะคะ ก็มียกเว้นอีกเหมือนกัน ยกเว้นอีกเหมือนกัน คืออย่างนี้ กลุ่ม 3 เนี่ย เมื่อกี้เซบอกว่ามีคิมัสที่แปลว่ามากับชิมัสที่แปลว่าทำ หนูอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็มี2ตัวดิ ก็ง่ายๆเลยใช่ปะ ทีนี้ค่ะ ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย มันจะมีการนำคำนาม นะคะ มันจะมีการนำคำนามมาต่อท้ายกับคำว่าชิมัสตัวเนี้ย ทำให้มันเป็นคำกริยา คำนั้นเนี่ยก็ถือว่าอยู่กลุ่ม 3 ด้วยนะคะ คำนั้นก็ถือว่าอยู่กลุ่ม 3 ด้วย เช่นอะไรบ้าง เช่นอะไรบ้าง 勉強します เออ 勉強します勉強เฉยๆแปลว่าการเรียน 勉強しますจะแปลว่าเรียน โอเคปะถามว่า勉強しますเนี่ยอยู่กลุ่มไหน しますเนี่ยมันแปลว่ามาอ่ะสมมติมาเซนしますมันแปลว่าทำใช่ไหมลูก 勉強แปลว่าเรียนทำการเรียนก็คือเรียนความหมายยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นしますตัวเนี้ยมาจากกลุ่ม 3 นั่นเอง 勉強しますก็เลยต้องอยู่กลุ่ม 3 อีกตัวหนึ่งละกัน 休憩します休憩しますหมายความว่าพักเบรกใช่ไหมถ้า QK เฉยๆ QK หมายความว่าการพักเบรกใส่ชิมัสเข้าไปทำให้เป็นคำกริยาก็คือพักเบรกพักเบรกนะนั่นเองนะคะ พักเบรกโอเคไหมอย่าเพิ่งกลับไปก่อน กลับไปที่เมื่อกี้นี้ก่อน <laughs> โอ้ยยาวเลยอะเออ อันนี้ใช่ไหมทีนี้หนูอาจจะมีคำถามว่าเซนเซขาถ้า勉強しますเป็นกลุ่ม 3 ใช่ไหมแล้ว話しますเมื่อกี้เนี้ยหนูสังเกตว่ามันลงท้ายด้วยชิมัสเหมือนกัน จะรู้ได้ไงว่าที่มันลงท้ายด้วยชิมัสเนี่ย อันไหนกลุ่ม 1 อันไหนกลุ่ม 3 เห็นไหมเห็นไหมเห็นตัวอย่างข้อ 1ไหมลูก ตัวอย่างข้อ 1 เนี่ย話しますใช่ปะเออ ตัวเนี้ยมันหน้ามัสมันเป็นชิ มันถือว่าอยู่กลุ่ม 1 ใช่ปะแต่ข้อ 3 เนี่ยเซนเซบอกว่ามันจะมีการนำชิมัสไปต่อกับคำอื่น ให้มันกลายเป็นคำกริยา ตัวนี้ก็ถือว่าอยู่กลุ่ม 3 ด้วย 勉強しますเป็นกลุ่ม 3 แยกยังไง อย่างนี้ค่ะลูก ถ้าหนูแยกตามความหมาย 勉強เป็นคำนาม しますเป็นคำกริยา ถ้าหนูรู้ความหมายมันก็ได้โอเค รู้ว่ามันคือกลุ่ม 3 แต่ถ้าหนูไม่รู้ความหมายไปเจอใหม่ ไปเจอคำใหม่ ยังไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร หนูดูอย่างนี้ ถ้าลงท้ายด้วยชิมัสนะ ถ้าลงท้ายด้วยชิมัสนะ ตัวสั้นๆ หน้าชิมัสที่มันสั้นๆ จะอยู่กลุ่ม 1 ที่มันยาวๆ จะอยู่กลุ่ม 3 โอเคไหมอีกครั้งนะคะ <laughs> ถ้ามันลงท้ายด้วยชิมัส มันอาจจะเป็นกลุ่ม 1 ก็ได้ เพราะเสียงชิใช่ปะหรืออาจจะเป็นกลุ่ม 3 ก็ได้ เพราะมาจากคำว่าชิมัสที่แปลว่าทำใช่ปะจะแยกกันยังไง กลุ่ม 1 จะสั้น กลุ่ม 3 จะยาว ยาวขนาดไหนคะ ถึงจะเรียกว่ากลุ่ม 3 ยาวขนาดไหนถึงจะเรียกว่ากลุ่ม 3 สูตรของเซนเซก็คือหนูนับจากตัวชิไป นับจากตัวชิไป 4 ตัวขึ้นไป ก็จะถือว่าเป็นกลุ่ม 3 จดไว้นะ เออ 4 ตัวขึ้นไปถือว่าเป็นกลุ่ม 3 ก็ลองดูแล้วกัน 勉強しますยาวไหมล่ะ ยาว 休憩しますยาวไหม ยาว เออ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอยู่กลุ่ม 3 โอเคปะ <laughs> อ่ะ เมื่อกี้นี้ที่เราติดกันไว้นะคะ กลุ่ม 2 ที่หน้ามัสเป็นเสียงในแถวอีที่เมื่อกี้บอกว่าติดเอาไว้ก่อน มันอะไรนะ ดูเพิ่มเติมในตารางหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือตารางหนึ่งของเซนั่นเอง โอเคไหม อันนี้หนูแคปหน้าจอไว้แล้วก็จดและจำนะลูก อย่างเช่นคำว่า อาบิมัสเนี่ยอาบน้ำ อาบิมัสแปลว่าอาบน้ำ อาบิมัสอาบน้ำ หน้ามัสเป็นเสียงบิถูกปะ มันควรจะเป็นกลุ่มหนึ่งไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ กลุ่มสองจ้า อันนี้เขาเรียกตัวยกเว้นนะคะลูก ในตารางเนี้ยเขาเรียกตัวยกเว้น ยกเว้นคือมันไม่ได้อยู่หนึ่งหรอก มันอยู่สอง มันหลอกดาวนะจ๊ะ มาดูคำต่อไปคำว่าอาคิมัสเบื่อ หน้ามัสเป็นคิใช่ปะ ถ้าถามว่าอาคิมัสอยู่กลุ่มไหน หนูถ้าตามกฎมันจะเป็นกลุ่มหนึ่งใช่ไหม แต่ตัวนี้ไม่อยู่กลุ่มหนึ่งแล้วจ้า มาอยู่กลุ่มสอง เพราะฉะนั้นต้องจำลูก ต้องจำ จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ ต้องจำ <laughs> นะคะ อาคิมัสหมายความว่าเบื่อ อยู่กลุ่มสองนะคะ หนูจดแล้วก็จำ แล้วก็ลองเอาไปฝึกนะคะ เน็ตมันก็จะมาเป็นพักๆนะคะ <laughs> ดีบ้าง สะดุดบ้างนะ โอเค นะ โอเคนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา หนูแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะจ๊ะ <laughs> เจก็จะได้ไปเลย ตารางนี้เป็นตารางตัวยกเว้นนะคะ อ่านให้ฟังกันแหละ อาบิมัส อาคิมัส อิมัส อิคิมัส อย่างนี้ บางคำเนี่ยมันมีซ้ำกัน อย่างเช่นคำว่า อิคิมัส ใช่ปะ อิคิมัส มันจะมีคำว่า อิคิมัส ที่แปลว่าไป คันจิคนละตัวนะลูก อิคิมัส ที่แปลว่าไป อันนั้นไม่ได้อยู่ในตัวยกเว้น ก็ไม่ได้ถือว่ายกเว้นเด้อ ไม่ได้ถือว่ายกเว้นนะคะ อิคิมัส ที่แปลว่าไป จะอยู่กลุ่มหนึ่ง แต่ อิคิมัส ที่มีความหมายว่ามีชีวิตอยู่ มันอยู่ในตารางเนี้ย คันจิตัวนี้ก็จะหมายความว่ามีชีวิตอยู่ ก็คือตัวยกเว้นนะคะ โอคิมัสตื่นเหมือนกัน โอคิมัสมันมีอีกหนึ่งความหมาย โอคิมัสที่แปลว่าวาง โอเคปะ โอคิมัสที่แปลว่าวางมันไม่เกี่ยวอะไรกับตารางนี้ ก็คือไม่ได้ยกเว้นนะลูก โอคิมัสที่แปลว่าวางก็ตามกฎไปอยู่กลุ่มอะไรอะกลุ่มหนึ่งเนาะ แต่โอคิมัสที่แปลว่าตื่นอยู่กลุ่ม2นะคะ นอกจากจำว่ามันมีตัวอะไรบ้าง หนูจำความหมายด้วยนะลูก ถ้าไม่ใช่ความหมายเหล่านี้ ก็ไม่ได้ใช่ตัวยกเว้นนะคะ แล้วถามว่ามันมีแค่นี้เหรอเซ เฮ้อ มีอีก <laughs> มีอีก แต่อันนี้เซเอาเฉพาะที่เราจะเจอบ่อยๆในชีวิตประจำวันมาให้ อย่าเพิ่งไปซีเรียสอะไรมาก จำเท่าที่เราจำได้ก็พอแล้วเนาะ แค่นี้ก็เยอะแล้วว่า โอเคนะ นะจ๊ะ ต่อเลย ต่อเลย อ๋อ เมื่อกี้นี้นะคะ เป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างกลุ่ม1กับกลุ่ม3ถ้าน้องยังไม่ได้จด ก็จดอันนี้เลยก็ได้นะคะ หน้ามัสเป็นเสียงในแถวอีฮะตะละคิมัสใช่ไหมฮานาชิมัส เนี่ย วิธีแยกกริยาที่ลงท้ายด้วยชิมัสว่าเป็นกลุ่ม1หรือกลุ่ม3ถ้านับให้นับตั้งแต่ตัว อะไร ตัวอะไรก็ไม่เขียนบอก ตัวชินะลูกในสไลด์มันตกไปนับตั้งแต่ตัวชิ ถ้าได้4หรือมากกว่า4ก็คืออยู่กลุ่ม3ถ้าได้ไม่ถึง4ก็สั้นไงสั้นๆจัดไปกลุ่ม1เลย นะคะ ลองทายดูซิอยู่กลุ่มไหน ลองทายดูติ๊กตอกติ๊กตอกนะจ๊ะ ลองทายดูว่าอยู่กลุ่มไหน น้อง คิมิโนะนะคะบอกว่ามาทันพอดีเลยน้อง เจอ่านไม่ออกชีซ่าละกัน สวัสดีค่ะออนเซสวัสดีจ้าน้องพัดกับแบงค์นะคะสวัสดีนะคะพัดค่ะแนะนำตัวค่ะน้องใหม่ค่ะยินดีต้อนรับนะจ๊ะโอเคน้องโจบอกว่าคอมบังวะสวัสดีจ้า โอเค อ่ะเซมีแบบฝึกหัดให้14ข้อก่อนจากกันไปในวันนี้นะเราเรียนเรื่องการแบ่งแยกกลุ่มละ จะถามว่าคำกริยาที่เซยกตัวอย่างมาให้14คำนี้อยู่กลุ่มไหนคำที่1โอคิมัสโอคิมัสตัวนี้แปลว่าตื่นค่ะลูก โอคิมัสตัวนี้แปลว่าตื่นข้อ1ข้อ1นะคะ เราก็ดูหน้ามัสสิหน้ามัสเป็นคีใช่ไหมหน้ามัสเป็นคี อยู่กลุ่ม2มันแปลว่าตื่นไง มันแปลว่าตื่นมันเป็นเส้นสีแดงใช่ปะถึงหน้ามัดเป็นคีแต่ถ้าแปลว่าตื่นเนี่ยอยู่กลุ่ม2นะคะเนมัสแปลว่านอนเราดูที่หน้ามัสเป็นเสียงเอะเสียงเอะยังไงก็กลุ่ม2ชัวร์โอเคไหมกลุ่ม2ชัวร์ ข้อ3ค่ะฮัตาราคิมัสอยู่กลุ่มไหนฮัตาราคิมัสเราดูที่ไหนคะดูหน้ามัสหน้ามัสเป็นคิสระอินี่สระอิเดี๋ยวดูก่อนสระอิถ้ามันเป็นสระอิแล้วในตารางยกเว้นอะมีฮัตตาราคิมัสหรือเปล่าถ้าไม่มีก็คือ1ชัวร์ใช่ป่ะก็เป็นตัวกลุ่ม1นะคะ ข้อ4เบงเคียวชิมัสอย่างที่เมื่อกี้บอกกันยาวๆมาแบบนี้แล้วลงท้ายด้วยชิมัสกลุ่มอะไรเลยลูก กลุ่ม3โกบังข้อ5ค่ะ QK ชิมัสQK ชิมัสดูที่ไหนดูชิมัสยาวๆแบบนี้แล้วลงท้ายด้วยชิมัสอยู่กลุ่ม3ลคุบังข้อ6ค่ะยาซุมิมัสยาซุมิมัสหมายความว่าหยุดเนาะเราดูที่หน้ามัสเป็นมิเนาะมิสระอิมิสระอิซึ่งอยู่กลุ่ม1แล้วมันยกเว้นหรือเปล่าในตารางเมื่อกี้มีไหม ไม่มีไม่มีก็คืออยู่กลุ่ม1นะคะตารางเมื่อกี้ก็หมายความว่าตารางยกเว้นยกเว้นก็คือมันมีลักษณะเหมือนกลุ่ม1นี่แหละแต่มันอยู่กลุ่ม2นะอันนี้ต้องจำนะคะตัวยกเว้นดีๆนะ ข้อ7นะคะ อิคิมัสอิคิมัสในที่นี้หมายความว่า ไป หมายความว่าไปหน้ามัสเป็นคิก็อยู่กลุ่ม1แต่ถ้าอิคิมัสที่แปลว่ามีชีวิตอยู่อยู่กลุ่ม2นะลูก ฮัจิบังข้อ 8 ค่ะ ฮัจิบังข้อ 8 น้องเอิร์ธถามว่า ขอถามหน่อยครับ แบ่งกลุ่มเพื่ออะไรเหรอครับ เดี๋ยวเซเฉลยเสร็จแล้วเดี๋ยวเซจะบอกนะลูก เออ นะ เป็นคำถามที่ดีมาก ดีมาก ดีมาก ข้อ 8 คิมัสหมายความว่ามา เออ คิมัสมาจำได้ปะ ทั้งคำเลย เราจัดให้คิมัสที่แปลว่ามาในอยู่กลุ่ม 3 นะจ๊ะ จัดให้คิมัสที่แปลว่ามาอยู่กลุ่ม 3 จำดีๆเด้อ คิวบังข้อ 9 ค่ะ ชิมัสที่แปลว่าทำก็อยู่กลุ่ม 3 นะคะ <laughs> จูบังข้อ 10 ค่ะ ยาริมัส ยาริมัสหมายความว่าทำ เฮ้ย มันเป็น 14 คำที่เราเรียนกันตอนที่แล้วนี่หว่า ใช่ป่ะ เออ เออ นะ 14 คำที่เราเรียนกันตอนที่แล้ว ยาริมัสหมายความว่าทำ เราดูหน้ามัสเป็นกลุ่ม 1 นะจ๊ะ ยาริมัสเสียงอิ ยาริมัสกลุ่ม 1 จูอิจิบังข้อ 11 ค่ะ ฮานะชิมัส เราดูหน้ามัสเป็นชิใช่ปะ ฮานาชิมัสก็ต้องอยู่กลุ่ม 1 นะคะ ไม่ได้มีในตัวยกเว้นเนาะ โอชิเอมัสเสียงเอะอยู่กลุ่ม 2 เลยนะ ถ้าเสียงเอะนี่ยังไงกลุ่ม 2 ชัวร์ ทาเบมัสก็เหมือนกัน ทาเบมัสก็ต้องกลุ่มอะไรลูก กลุ่ม 2 โนมิมัสหมายความว่าดื่ม โนมิมัสดื่ม หน้ามัสเป็นตัวมิ ก็แสดงว่าอยู่กลุ่ม 1 ไม่มีตัวยกเว้นใช่ปะโอเคไหมนะคะ ตอบคำถามน้องเอิร์ธนะคะ แบ่งกลุ่มเพื่อเวลานำไปผัน เวลานำไปผันวิธีของแต่ละกลุ่มมันจะต่างกัน เราจึงต้องรู้ว่ากลุ่มนั้นมันกลุ่มไหน เราไปผันเป็นรูปอะไรอะไร เราจะได้ผันได้ถูกต้อง โอเคนะ เออ ครั้งหน้ามาใหม่ ไม่รู้ว่าจะมาวันไหนนะ <laughs> เซไม่มีแบบกำหนดการล่วงหน้านะคะ ถ้าจะมาเซจะประกาศบอกในกลุ่มสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงล่วงหน้า <laughs> ยังไงก็ต้องฝากติดตามกลุ่มด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มาอยู่เรียนด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว มาตาเนะ。